สมเด็จวัดระฆังท่านผู้ชม เอาของจริงทำให้ท่านผู้ชมชม จะช่วงปีใหม่แล้ว พระท่านผู้ชม ของแท้นะท่านผู้ชมเนี่ย สวยที่สุด สาย Jamlong 062 636 3451 ธรรมชาติท่านผู้ชม ผิวธรรมชาติเลยท่านผู้ชมเก่าได้ยุค ท่านผู้ชมเนี่ย รอยตอกท่านผู้ชม ตอกตัด ท่านผู้ชม หนอนด้นท่านผู้ชมหลังดูหลังท่านผู้ชมจบเลย ดูหลังจบเลยท่านผู้ชม วัดระฆังดอยตุงเลย มวลสาร เม็ดแดงเม็ดดำ ดินสอพอง ท่านผู้ชมนี่ ธรรมชาติ ท่านผู้ชมเนี่ยไม่ได้โกหกท่านผู้ชมดูสิเม็ดแร่ก็มีท่านผู้ชม ประหลอดขึ้นตามขึ้นประหลอด มวลสารขึ้นประหลอดเลยท่านผู้ชม นี่ได้อายุ สาย Jamlong 062 636 3451 ลำคอท่านผู้ชม ธรรมชาติ หูลำไรตรงด้านซ้าย นี่ หลวงวิจารณ์สร้างท่านผู้ชม เนี่ยขอบข้างบนท่านผู้ชม หลวงวิจารณ์ เนี่ยท่านผู้ชม ด้านขวาจะพื้นที่ด้านขวาจะเยอะกว่าด้านซ้ายท่านผู้ชม ชัดเจนหมด เส้นประคับพิมพ์ท่านผู้ชม คมชัด สาย Jamlong 062 636 3451 ธรรมชาติท่านผู้ชมเรียก ตกแต่งธรรมชาตินี่ของแท้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสนใจติดต่อได้ พระเกศเอียงซ้ายครับท่านผู้ชม เอียงซ้ายนิดๆท่านผู้ชม สวยที่สุด สาย Jamlong จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ